เปิดใจสั้นๆก่อนพบอัยการ ดีเจแมนใบเตยมาตามนัดเข้าพบอัยการเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี เปิดใจสั้นๆก่อนเข้าพบอัยการสีหน้าเคร่งเครียด จากกรณีเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษได้นัด ให้นายพัฒนพลและนางสาวสุธีวรรณกับพวกรวม หก คนให้มาฟังคำสั่งคดีดังกล่าวแต่ปรากฏว่านักร้องสาวใบเตยมอบหมายให้ทนายความยื่นใบรับรองแพทย์ว่าได้มีอาการไส้ติ่งอักเสบ เครียดหนักต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลส่วนดีเจแมนสามีและผู้ต้องหารายอื่นๆอ้างขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีเพื่อเตรียมหาหลักทรัพย์ประกันตัวในชั้นศาลจึงได้เลื่อนให้มาฟังคำสั่ง ในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานดีเจแมนใบเตยน่าเครียดเข้ารับฟังคำสั่งคดีฉ้อโกงแชร์ Forex สาม ดี วันนี้ เก้า พฤษภาคมที่สำนักสำนักงานอัยการซีดีดาคาดีคาเซียคาเซียเซียเซียคาคาเซียสำนักงานอัยการสุดุสดุดอสสถนนรัชดาภิเษกนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนและนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยนักร้องชื่อดังสองสามีภรรยาพร้อมทนายความเข้าพบพนักงานอัยการเพื่อฟังคำสั่งตัดสินคดีโกงแชร์ Forex สาม ดี ในความผิดสามข้อหาฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ทางด้านดีเจแมนพัฒนพลกล่าวว่าตอนนี้ต้องรอดูว่าอัยการจะมีคำสั่งใด ยังไม่มีอะไรคืบหน้ากำลังรอคุณแม่มาถามว่าพร้อมประกันตัวไหมก็ต้องลองสู้วันนี้ยังไม่รู้ว่าคำสั่งคืออะไรสำหรับหลักทรัพย์ประกันตัวนั้นยังไม่ได้เตรียมไว้ยังต้องรอให้แม่มา ทั้งนี้ตนก็คงไม่เลื่อนนัดฟังคำสั่งอีกแล้ว ขณะที่ใบเตยสุธีวรรณมีสีหน้าเคร่งเครียดและปฏิเสธไม่ตอบคำถามใดกับสื่อมวลชน